อาจารย์เอจักรพรรดิยื่นคำขาดผู้ใดเฮ็ดผิดกฎข้อนี้ไล่ออกสถานเดียวค่ะ
อืมพี่น้องคะก็คือเป็นกฎเหล็กของอาจารย์จักรพรรดิเลยแล้วบอกว่าถ้าใครทำผิดและฝืนกฎตัวนี้ที่เพิ่นตั้งขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าไปนำกันบ่ได้แล้วไปต่อไม่ได้ค่ะ
อืม แม่น เว้าถึงเสียงอีสานเนาะก็มีกระแส
อืม
แล้วตั้งแต่อาจารย์เอเนี่ยได้เข้ามาเป็นหนึ่งผู้บริหารร่วมกับทางคุณแม่นกน้อย
ใช่ค่ะ
กฎหลายแห่งจากข่าวๆที่สาวเนยได้มีการไปศึกษามากฎเพิ่นเนาะพี่น้อง
ค่ะ
บางข้อก็บอกเลยว่าขึ้นฉากช้าโดนปรับเงิน
อืม
มีการดื่มนู่นนั่นนี่
อืม
แล้วก็การที่แบบโตนห่านเขาเอิ้นว่าแบบบ่ขึ้นฉากอะ
อืม อืม
เกินสองสามเทื่อไล่ออกก็เสียกฎเพิ่นหลายแฮงแล้วก็มีกฎข้อใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นกระแสมากๆในตอนนี้ ซึ่งเราเห็นทางหมอลำสตอรี่นะคะเพิ่นได้เอามาโพสต์จั่งใดก็ให้พี่อ่าสาวไอ
แม่นจ้ะ อืม อืม
นะคะ ให้อ่านให้พี่น้องฟังนะคะว่ากฎข้อนี้มันคืออีหยังเป็นหยังคือเป็นกระแสคักแท้ในตอนนี้แล้วผู้บริหารหมอลำหลายๆวงอย่างเช่นบอสหนุ่มหมอลำเสียงวิหคก็ได้มีการเอาไปโพสต์คือกันว่าเห็นด้วยกับกฎข้อนี้มากๆค่ะ
อืมเพราะว่ามันก็ถ้าทำผิดกฎข้อนี้เนาะพี่น้องเนาะคือมันเสียหายหลายอย่าง
ค่ะ
ใช่มันเสียหายทั้งหนึ่งเสียหายทั้งตัวศิลปินเองเสียหายทั้งนี่แหละคณะหมอลำทำให้เสียหายไปตามๆกันอ่า
แม่น
ซึ่งนะคะเพจดังอย่างเพจหมอลำสตอรี่เพิ่นได้โพสต์เอาไว้แบบนี้ค่ะพี่น้องคะอาจารย์เอจักรพรรดิยื่นคำขาดดื่มหน้าเวทีปลดออกพร้อมปรับฐานทำบริษัทเสื่อมเสียชื่อเสียงอืมเรียกได้ยิ่งใกล้เปิดฤดูกาลนะคะยิ่งเข้มข้นสำหรับวงการหมอลำบ้านเราซึ่งอีกหนึ่งวงที่น่าจับตามองในฤดูกาลนี้นั่นก็คือทีมงานเสียงอีสานที่บริหารโดยเอจักรพรรดิฤดูกาลนี้ทุ่มสุดไม่มีกั๊กแฟนๆจะได้ชมความอลังการแบบขั้นสุดแน่นอนล่าสุดเอจักรพรรดิประกาศกฎเหล็กของการเดินสายในฤดูกาล สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้ว่าห้ามศิลปินทุกคนรับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หน้าเวที ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากไม่ปฏิบัติตามปลดออกจากทีมงานทันทีโดยไม่มีการเรียกตักเตือนและจะมีการชดใช้ค่าเสียหายหากทำให้ภาพลักษณ์บริษัทเสื่อมเสียเรียกได้ว่าเป็นกฎเหล็กและกฎที่ถือได้ว่าหลายวงก็ต้องใช้กฎเดียวกันเพราะเคยมีเหตุการณ์ที่ศิลปินดื่มจนขาดสติไม่สามารถทำงานได้ซึ่งจะสร้างความเสียหายให้แก่องค์กรอย่างมากค่ะพี่น้องขา
อา
อื ม
นี่ก็เป็นโพสต์ของทางหมอลำสตอรี่ได้เอามาโพสต์ถึงอาจารย์เอเนี่ยค่ะพี่น้อง ก็เป็นกฎที่หลายๆวงต้องปฏิบัติ เพราะว่าการดื่มแอลกอฮอล์เป็นอะไรที่แบบ ทำลายได้ทุกอย่างจริงๆ
ใช่
ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าคือแอลกอฮอล์เนาะมันเฮ็ดให้ขาดสติบางทีอาจจะทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมโดยไม่รู้ตัวก็ได้เนาะไหนจะถ้าดื่มมากนะคะก็ไม่สามารถไปทำงานได้
แม่น ค่ะ
นั่นแหละค่ะก็เสียทั้งเสียทั้งชื่อเสียงเสียทั้งงานนะคะมีแต่ผลเสียต่อผลเสียและผลเสียต่อศิลปินแล้วก็ต่อองค์กร
อืม
อืม
แล้วมันก็มีหลังจากที่มีโพสต์โพสต์นี้ออกไป มันก็มีกระแส เอฟ ซี สองฝักสองฝ่ายก็คือบางคนก็บอกว่าอาจารย์เนี่ยทำถูกแล้วกฎก็คือกฎแต่มันก็มีบางคนเป็นหมอลำก็ต้องมาถือศีลอด
อืม อืม อ
อืมเป็นหมอลำก็บ่ให้ดิ่งให้หยังแหน่ติให้มี feel ในการร้องเพลงแหน่
ืม อื ม อืมอืม
จั่งซี้พี่น้องเนี่ยคอมเมนต์หลายคอมเมนต์นะคะก็มาเว้าหลายเออข้อเสนอก็คือมันมีหลายข้อเสนอในวงหมอลำเพราะว่าวงหมอลำน่ะเหมือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
อืม อืม
แม่นบ่ล่ะ
มันคนละมุมมองเนาะพี่น้องค่ะถ้าจะบอกว่าอ่ะใช่ค่ะไปร้องไปการแสดงเนี่ยมันก็เป็นการจอยการม่วนหน้าเวทีอยากจะมีส่วนร่วมกับอ่าอ่าคนชมผู้ชมที่มาดู
อืม อ่า แม่น
หมอลำหน้าเวทีเพื่อแบบเพิ่นดื่มอยู่เพิ่นยกขึ้นมาให้ศิลปินจังซี่แม่นบ่ที่เคยเห็นในร้านเรา
การให้ทิปให้หยังจั่งซี้
เออใช่แต่ว่าด้วยผู้บริหารองค์กร
มันก็เออ อ่า
เขาก็มองอีกมุมหนึงอืมเขาก็กลัวว่าศิลปินนะคะอาจจะควบบางคนเนาะสำหรับบางคนอาจจะดื่มมากเกินไปแล้วก็ทำให้เสียงานอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้เพิ่นก็คิดไว้วางแผนไว้เป็นการป้องกันไว้เนาะพี่น้องเนาะ
อืม แม่นเพราะว่าอันนี้มันเป็นหมอลำหมู่หมอลำใหญ่บ่แม่นหมอลำซิ่ง
อืม ใช
แล้วมันก็มี่คนมาเปรียบเทียบขออนุญาตนะคะแบบแบบเนี้ยดูใหม่พัชรีดีกว่าคือใหม่แบบสามารถดื่มดริงก์ได้คือมันก็แล้วแต่นะเขาเป็นนักร้องในผับ
อืม อืมอืม อืมอืม
อ่าใช่ไหมแล้วก็มีบางคนก็บอกว่าก็คือหน้าเวทีดื่มไม่ได้แต่หลังเวทีอ่ะดื่มกันฉ่ำ
อืม
อะไรแบบเนี้ย อืม
อืมอืมบอกว่าหน้าเวทีดื่มบ่ได้แต่ว่าหลังเวทีผันดื่มกันฉ่ำเลย
อืม อันนี้ก็แล้วแต่เพิ่นเพราะว่าหลังเวทีสมมุติเพิ่นสิดื่มอีหลีก็ไม่เกี่ยวไม่มีใครมาเห็นด้วย
อืม
แต่หน้าเวทีมันเป็นการแบบภาพลักษณ์ของวงมันคือมาที่หนึ่งจริงๆแล้วแฮ่งวงเสียงอีสานในฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่นมาในแนวแบบไม่ใช่หมอลำเหมือนยุคก่อนๆแล้วมาในแบกแนว
อืม ใช่ เราสิมามาดใหม่โฉมใหม่
อ่าฟีนิกซ์เสียงอีสานใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่คือด้วยการบริหารของอาจารย์เอจักรพัฒน์
ค่ะ
ของเราเราเป็นผู้ที่มีความรู้ด้านสื่อโซเชียล
ค่ะ
ใช่แล้วก็นำสิ่งใหม่ๆมาพัฒนาเสียงอีสานเพื่อที่จะให้อีสานเสียงอีสานเนี่ยภาพเก่าๆที่เราเคยเห็นเราอาจจะยังมีกลิ่นอายนะคะจุดเด่นของเสียงอีสานอยู่แต่มันก็ต้องมีอะไร
อืม
เข้ามาใหม่ๆเข้ามาเพื่อที่จะบริหารให้เสียงอีสานไปต่อได้เพราะตอนนี้คือว่าล่ะค่ะพี่น้องคะปัจจุบันเนาะหมอลำสมัยปัจจุบันกับหมอลำสมัยเก่า อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ อาจจะมีเอาหมอลำยุคใหม่มาพัฒนาใช้กับหมอลำยุคเก่าเพื่อให้เนี่ยแหละตอบโจทย์ผู้ชมปัจจุบันเพราะว่าผู้ชมปัจจุบันเนี่ยค่ะคู่มือนี้คนที่เบิ่งหมอลำเนี่ยมีมีทุกเพศทุกวัยใช่
แม่ ทุกวัย อ่าก็ต้องให้เข้าใจหม้องนี้แต่ว่าสำหรับประเด็นในมื้อนี้ก็คือถือว่าเป็นประเด็นถกเถียงดราม่ากันใต้คอมเมนต์สนั่นหวั่นไหวค่ะพี่น้องหลังจากที่ทางหมอลำสตอรี่ได้เอามาลงนี่แหละ
อืม อืม
นางไลอ่านคอมเมนต์อยู่ดีเห็นด้วยประมาณแค่สามสิบอีกเจ็ดสิบไม่เห็นด้วยกับกฎข้อนี้เพราะว่าวิถีหมอลำนักแสดงต้องมีทิปมีการ
ช่วงนี้อืม
entertain บางคนก็บอกว่าจะมารอแค่เงินเดือนก็ไม่ไหว
อืม อืมอืมอืม
จังเสียพี่น้องเพราะว่าทิปบางคนน่ะให้หลักร้อยหลักพัน
อืม
มันก็แล้วแต่
อืม
อ่าเห็นไหมก็คืออืมหมอลำได้หญิงมันเป็นคณะสารพันยะบางคนก็ว่าจั่งซี้
มาไล่เงินอีก อืม เออ
คือมันนี่แหละมันเป็นถือว่าเป็นคอมเมนต์ขัดแย้งกันแล้วนะ
อืมอืม
แม่นบ่ล่ะเนี่ยจากการที่เบิ่งมามันคือคอมเมนต์แตกเป็นสองฝั่งสองฝ่ายแล้วในตอนนี้บางคนก็เห็นใจบางคนก็แบบหมอลำเด้อบ่แม่นร้องสารพัน
ใช่ใช่ อืมบางคนก็บอกว่างดรับเงินงดรับแอลกอฮอล์จากผู้ชม
อืม อืม
อืมหน้าเวทีเวทีเมียนอย่างเดียวอืม
คือนี่แหละเพราะว่าบางคนบอกตรงๆในหน้าเวทีหมอลำบางคนที่บ่มีกระแสเพิ่นอาจจะมีมาไล่คือคนที่มีกระแสแต่เพิ่นก็ได้เอาทิปเล็กๆน้อยๆซึ่งคนเมาอาจจะให้ทิปต้องมีการยกดื่ม
อืม อืม ดื่มใช่
อันนี้คือมันเป็นพื้นฐานแต่ว่าถ้าอาจารย์กำหนดมาแบบนี้ลูกน้องก็ต้องทำตาม
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคือคือว่าล่ะผู้บริหาร
แม่นค่ะ
เพิ่นก็อาจจะมีการไตร่ตรองคิดถ้วนทีแล้วว่ากฎระเบียบที่เพิ่นออกมาเนี่ย
อืม มันโอเค
อ่า ใช่มันโอเคแล้วมันดีต่อทุกคน
ใช่
อืมดีต่อองค์กร
เพราะว่าแต่ละวงบ่คือกัน
แมน
แม่นแต่ละ
อืม
คือโรงงานแต่ละโรงงานก็มีกฎบ่คือกันแต่ละวงก็กฎบ่คือกันเจ้าพอใจกฎอ่าคณะใดเจ้าก็ไปอยู่คณะนั้น
อืม อืม
อืม
แมนเหมือนแบบอยู่บ้านหลังไหน
อืมสบายใจ
ที่ ใช่ก็อยู่ที่นั่น
นั่นแหละค่ะวันนี้ก็มาพูดถึงประเด็นที่อาจารย์เอจักรพัฒน์นะคะได้ออกมาพูดถึงกฎอีกข้อหนึ่งที่เป็นกฎเหล็กถึงขั้นไล่ออกเลยถ้าคุณแบบบ่เฮ็ดตามกฎจะเสียเฮาก็เอามาอ่าใช่
อืม อืมกฎอย่าซีเรียสนะ เพิ่นซีเรียสว่าถ้าไผบ่บ่เฮ็ดตามกฎก็บ่สามารถไปต่อกันได้อยู่บ่ได้แล้วอืมจ้ะอ่ะสาวเนยมื้อนี้เฮาก็อัปเดตนะคะ
ซีเรียส แม่นค่ะ ค่ะ
ข่าวอ่าของผู้บริหารอย่างคุณเอจักรพัฒน์ได้มาประกาศว่าถ้าใครไม่ทำตามกฎเหล็กกฎนี้แล้วก็จะไม่สามารถไปต่อกับเสียงอีสานนะคะในฤดูกาลหน้าได้
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้นะคะสาวไอกับสาวเนยอีสานคาบข่าวขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ